ฝันว่าเขาเขียนเลขใส่กะโหลง
มันว่าแล้วฝันว่าบักแก้มเขียนให้ใส่กะโหลก
ค่ะโอ
เขียนใส่กะโหลกให้บอกคุณว่า
้
มันเลยโทรมาหาพ่อพ่อก็บอกหากรโทรมา37เพิ่นก็บ่รับตัวเต่านี่เพิ่นว่า
ค่ะ เอา โอ
เขียนใส่กะโหลกให้บอกคุณ
้ โอ
เขียนใส่กะโหลกให้บอกคุณหากรโทรมา37เพิ่นก็บ่รับตัวเต่านี่เพิ่นว่าหากรโทรมา37เพิ่นก็บ่รับตัวเต่านี่เพิ่นว่า
้ เอา เอา FC นะคะท่านผู้ชม แม่เนามาพอดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ หญ้าขึ้นหลายแต่แม่
ว่ายมันต้องให้มาเที่ยวแล้วว่าได้ไข่ตัว
ฮะ เอามานี่เจ้าคือมาหน้า
ไข่ก็ไปหาหมอสองเที่ยวก็ได้ไข่ดอกมันเจ็บกระดูก
บ่ โอ้ค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนาของแม่เนานะคะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
บ่ค่อยมาหน้าได้จ้ะ
เอา <laughs> อีหยังเกาะเจ้าฝัน
อุ้ยแล้ว นกบินมาหามันจับเอาฮอดนก
เจ้าฝัน
นักบ่ค่อยคุยกันนกจักมาแต่ใส่นกเขา
ฮะ
มาน่ะไม่บ่ค่อยจับ
ครับ
ฮะ
บินมาคนนั่งคุยกันมันก็บินมางอกบ่ายก็ง่ายบ่าย
นก
นกอันหลายๆแม่
ครับ
นกบินน้ำเดินเฮียนแม่
ค่ะแม่
เอ้า มันมาแม่มันยังบอกสักคน
อ่า
นกพี่สังแล้วจังมาหาเฮา มัน <laughs> ละจับเอา
ฝันเอาเพิ่นมาหาบ่ครับ
บ่เอาข่อยฝันแม่ผู้ชายผู้หนึงมาดุดเพราะว่านั่นบักจ้อยสักคนบัดมาอีหลีว่ะ
ครับ
ค่ะ
นกที่บ้ายังจังมาหาคน ให้จับนกเขามาว่านเขาหัวบ่สั่น
ค่ะ
ได้ยินข่าวแต่แม่บอกให้ฟังเมื่อวานนะ
11 ที่ยังข่อยก็ได้ซุมือเด้ข่อยซื้อตัวละ10 บาทน้ำอีเดียว
โอ้ ได้ซุมือ
ได้ว่าหันมันออกอาทิตย์นึง3 เที่ยก็ได้3 เที่ยสองอาทิตย์อาทิตย์มันบ่ได้ซื้อ
ป๊า ด ค่ะ
อยู่ซื้อ36มันมาออก35มื้อเนี่ย
ค่ะแม่
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวมาพี่บ้าชื่อเด็กก็ชื่อถือหันพัน
ซื้อ <laughs> พี่ว่าซื้อเลขซื้อจะได้กระถือก็จัน
เจ้าพันบ่
ครับ
เพิ่นว่าจะได้แม่เพิ่นมา
มามันก็สิเว้าก็เว้าเลี้ยงเลขอยู่นกก็จักบินมาตาใจ
อ่า
นกอันเขาแม่แล้วมาบินมาตาทางเนี้ยน่ะชวนน่ะบ่ค่อยนั่งน่ะบินมามาลงนี่ลงหน้าบ่ค่อย
ค่ะแม่ ค่ะ
แล้วบ่ลี จับไหนก็หามึงบ่ไปยังบ่ดีฮะนี่ค่อยว่า
<laughs>
ค่อยจับขึ้นอุ้ยแม่นกพี่สังแล้วคือให้คนจับมันว่า
อืม
ได้จับอีหลีบ่อันนี้
<laughs> ก็จับตัวมันก็จับค่อยก็บายมึงนกเขา
<laughs> ครับ เป็นนกเขา
เป็น
บัดมัน
บินมาเฮือนบ่แม่
นกเขา
บินมาหาบ่ค่อยคุยกันอยู่จังซี่เด้อ
ครับ
เมื่อวานข่อยหัวบ่ฉันเมื่อวาน
อืม
มันว่าเลข 41 มันบอกข่อยมันว่าเลขรถมันมันฝันว่าเขาต่ำรถมัน
นกเขาบินมา ฝันว่าเขาเละอันผู้ใดต่ำ
มันนั่นล่ะบักจ้อยมันคนสกลมาขาขายของมันเลยมาหาข่อย
เขาต่ำรถเล่าอ่ะติ
มันฝันว่ารถเขามาต่ำรถมันมุนอุ้ยปุ้ยเลขรถมัน41กับ01เฮ้ยมันสิคือบ่ได้อีแม่ว่าซั่นโอ้ยจักดังหำฉันดอกคือล่องมึงตัวได้สิฉันดอก
ค่ะ ค่ะ อืม
เมื่อวานมาหาข่อยว่า
ก็บ่แน่เนาะครับเนาะโอ้เพิ่นมาบ่ที่แรกแม่ฝันเห็นเพิ่นบ่ครับ
มา บ่ได้ ข่อยฝันเห็นว่าผู้ชายบ่แม่นฝันเห็นมันดอกจักผู้ชายแต่ใส่มาหาข่อยหาบของมาให้เพิ่นบ่า
อืม
เพราะไงเนี่ยปลุกข่อยอีสานปลุกข่อยตลาดโอ้ยกำลังสิฝันดีๆปลุกข่อยเมื่อวานเนาะบักจอยพ่อว่ามาเอามาคือบักกูฝัน
ค่ะ
ดอกจอย
<laughs> ก็มาแปลกแท้เนาะครับเนาะ
ไม่ลีติแม่
มาดดมาดด
ว่าจะได้บัดนี้
มันก็เว้าเรื่องว่าอีแม่เพิ่นว่า ข่อยว่าสิมาบอกเลขเจ้าเพิ่นว่าตัวไหลด้านในข่อยว่าวางสินะ
<laughs>
โอ้ยมันที่คิ้วบ่คิ้วดอกเพิ่นว่า
จักสิคิวบ่คิวว่าติ
41ในอีแม่กับ01เพิ่นว่าวันว่ารถเขามาตำรถผมเพิ่นว่า
41กับ 01
บ่เว้าแล้วหันน่ะตัวละเจ้ามันนกตัวละเจ้ามาแต่ใส่ละบินมาแต่ทางเฮียนพ่อใหญ่เดือนนะมาลงจักลงนี่ว้าย
41
<laughs>
รถอีหยังจะมาหาคนฮะนี่ข่อยว่าเขา
แปลกใจว่ะ
<chuckles>
ก็จับขึ้นมันก็ให้จับเวลาตั้งแต่เก่ามันบ่อยคนบ่ายดิ
ค่ะ ค่ะ
นกเขาไม่ท
ครับ
ค่ะ
ำพอกะบายขึ้นมามันก็ได้บ่ายมันก็บ่ายขึ้นมาก็บ่หนีจับใช้มือสิก็บ่หืนี
อ มบ่หนีซ้ำอืม
บ่ บัดที่โดนเติบเนาะมาข่อยคุยกันแล้วเอาอันไปไว้กกดอกไม้อันชุ่มชมยกเสาไปหนีข่อยว่าไปในโชคเราไปมันก็บินไปมันไปจับลูกประตูเด็กเนี่ยน่ะแปลกบักล้นหนึ่ง
ค่ะ
อืม
มันก็บ่หนีโดนเติบมันก็บินมา
บ่หนีอีก นกให้โชค
ว่ามีแนวให้กินดอกข่อยว่าพูดไปกินน้ำเลินผุนกูว่ามีแนวให้กินข่อยว่า
ค่ะ บ่ได้เอา
มาจังแหข่อยก็เงืดคนเงืดเนาะมาให้จับแหม่นกแหม่จักมาแต่ใส่มันอะแคะแต่นกเนาะ
นก มันบ่บอกมันบ่ฮ้องบ่แม่
ครับ <laughs> ปกตินกอะมา
บ่ มันก็อ้อมอ้ออ้อมอ้อยอยู่นกเขาแหม่
หาคนมันก็บินหนีเลยแม่
บ่
มันก็มาด่ามันก็บินหนี
ปกติมาหาแล้วก็สิบ่ฮ้องว่าโตนั่นโต
ครับ
บ่
นี่บ่ว่าคือคุเทื่อ
บ่ บ่บ่ห้อง
คุเทื่อคือบอกดีแท้
มันบ่ห้องนกเขาหน่อยเนาะมันบินมา
<laughs> นกเขา
มันบ่กล้าบอกบ่
เอ้ยคุณคันพ่อใหญ่บ่รับโทรศัพท์คุณโทรมาฝันว่าน่ะเจียมเขียนเลข56ใส่กะโหลก
ค่ะ
พ่อใหญ่บ่รับ ให้ใส่อยู่บ่เงินบ่คุณว่ายามโทรเลขมาให้คือบ่รับแล้วบ่รับ
โอ้งวดที่ผ่านมาบ่ครับ
โอ้
เออบ่
อ๋องวดเมื่อกี้นี่นะ
เออข่อยก็ถืออยู่ดอกว่า
โตใดงวดว่างหัน
มันว่า65ข่อยก็ซื้อ65 อยู่ข่อยก็ได้อยู่
โอ้
ครับ
100แต่ว่าบ่มันบัดมาเลขออกมาเป็นมือสองมือมันว่าโทรมาหาอีพอบ่รับว่าซั่น
บ่มีโชค
ฝันว่าเขาเขียนเลขใส่กะโหลง
มันว่าแล้วฝันมันฝันว่าบักเกี้ยมเขียนให้แต่กะโลงมันว่าโทรมาบอกให้พ่อซื้อพ่อว่ารับโทรศัพท์แต่ว่าเพิ่นเครียด
ค่ะ นาเกียมนี่เพิ่นเสียชีวิตคือเพิ่นจมน้ำเนาะแม่เนาะ
ว่าบอก แล้วโทรไปเพิ่นไปบอกบอกคุณพุ่นเนาะ
โอ
เขียนใส่กะโลงให้บอกคุณว่า
้
มันเลยโทรมาหาพ่อพ่อก็บอกหากรโทรมา37เพิ่นก็บ่รับตัวเต่าเพ่ง
ค่ะ เอ้า
เพิ่นว่าเพิ่นก็ได้เลขเพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นถืออยู่
เลยบ่เอา ได้เลขอยู่แต่บ่ซื้อบ่เอา
เพิ่นซื้ออยู่เลขเพิ่นเฮ็ดได้ 37บอกคุณโทรมาเพิ่นก็บ่รับเขาถือหลายอยู่เขาอี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นิงถือลอตเตอรี่5-6ใบ
นาเกียมนี่เขาเอิ้นว่าผีตายโหงเนาะแม่เนาะ
มีแต่งงตัวเนาะ
ผีตายโหงมาบอกเลขเนาะไอ้แม่
ไปบอกเลขบอกคุณพุ่นเดียวว่าอันร้านว่าซั่นเขียนเช็คกระโหลงเจ้าของให้มันเนาะ
ค่ะ อื ม
บอกคุณว่า
เขียนอัน
เขียนเลขใส่อันข้างกระโหลงเจ้าของแล้วให้
65 บ่ 65บ่เขียนใส่
เขียนให้บอกคุณว่า
ป๊า ด
คนก็บ่มีหม่องซื้อเนาะทางพุ่น
ตาพัดเราตายไปเราเพิ่งมาบอกเธอแรกแม่นบ่คะ
เฮ้ยบอกเลขถูกอยู่เด้
จักเทื่อแล้วแต่พอ
บอกซุ้มบ้านซุ้มอื่นก็ถืออยู่บอกเมียเพิ่นหมด
เพิ่นไป สองงวดถึงสามงวดแม่
หลายอยู่ได้ถือเขาอีแดงถืออยู่ถืองวดเทละเจ้าสามสี่
อื ม น่าเกี่ยมนะคะท่านผู้ชม
โอ้เพิ่นก็มาบอกเลขดีอยู่เนาะครับเนาะ
มันบอกได้เลขดีอยู่เด้
ครับ
เพิ่นจมน้ำตายเสียชีวิตเนาะแม่เนาะ
มันบอกเลขข่อยก็คิ้วอยู่เด้
ค่ะ
พี่ว่าเว้าขึ้นน่ะเป็นเลขอยู่เด้เห็นว่ามันจัง
งวดนี้เพิ่นมาบอกไปแม่
ครับ
บ่
อืม
บ่เด่นบอกคุณก็บ่ว่าท่านละว่าจังได
เพิ่นบ่ทันได้โทรมาแม่นบ่
บ่
อืม
มันบอกแค่เดียวนั้นว่าพระเกียมมาบอกเลขคักอีหลีว่าซั่นว่าเขียนใส่กระโหลงเจ้าของให้มันว่า
ส่วน แต่ว่าก็ท่าเบิ่งใกล้ๆเลขออกเนาะแม่เนาะ
บาดที่นี่ บ้านนี้ข้อยก็ได้ว่าเนาะนกตัวนั้นบินมันบักเยี่ยมบ่มาบ้านเลขที่มัน664บ่ข้อยว่า
อ๋อ
ไล่ไป ละไปอยู่อันประตูเด็กล้วนบ่หนีเลี้ยวหน้าพ่อว่าข้อยก็ดึกมึงเดี๋ยวมาข้อยก็ดึกค้อนใส่มันก็บ่หนีไอ้ทำ
<laughs>
ครับ
อยู่เฮียนมันแหม
ค่ะ
ก็บ้านเลขที่เพิ่น64บ่ครับ
มันอยู่ประตูเด็กแหมพอ
อืม
ค่ะ
ดึกก้อนขี้หินแท้มันก็บ่หนีคือคนหันหน้าพ่อบ่มา
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หันหน้าพ่อบ่มาเบิ่งกูอีหยังหานี่ข้อยว่าไล่ก็บ่หนีเด้โดนโดนก็บ่หนี
ค่ะ ค่ะ
บักจอยว่ามึงมามึงอีแม่อีหยังอีแม่ถือค้อนให้มึงตายดิเพิ่นว่าจังเว้าสักคน
ค่ะ แสดงว่านาเกี่ยมนี่เราอาจจะเป็นนกนี่ล่ะมาแต่ว่าหากบ่เว้าบ่จา
เดี๋ยวว่าบินมันค่อยคุยกันเนาะ เดี๋ยวยังบินมาบินมาแต่ทางพุ่นน่ะทางเฮียนพ่อใหญ่เดือนมาบัดไล่นี้ก็ไป
แล้ว บ่ปากบ่ฮ้องว่าติ
ไล่ไปมันก็ไปอยู่ประตูเฮียนมันเฮียนประตูเฮียนมันอีแปะว่า
ค่ะ ก็เลยไปจับอยู่ประตูเรือนเจ้าของบ้านเลขที่เพิ่นหยังแม่
จับอยู่หันแล้ว 64
บ้านเลขที่ 64
64
ข้อยว่ามันบักเยี่ยมบ่ข้อยว่า
<laughs>
มันบ่ฮู้จักดอกบักอันนั้นมันบ่จักบักเยี่ยมบักกล้ามบักจอยสักคน
ครับ
ค่ะ
<laughs> ข้อยว่าอันก็ว่าอยู่
แต่ว่าอั่น
อีแม่เพิ่นว่านกพี่สางยังบ่ย้านคนมันว่าเนาะ
แต่ว่าน้าจ้อยนี่เพิ่นบอกตัวใดก็แม่
มันว่าชีนึงมันบอกข่อยอีแม่ซื้อร่องเมืองเด้อเพิ่น
41กับ 01เนาะครับเนาะเพิ่นบอกเนาะ
มันว่าซื้อร่องเมืองเด้อเพิ่นว่า
ครับ
มันกำลังสิคุยเรื่องเลขกับข่อยนอนนกตนได้บินมา
ค่ะ
อ้าวกูกำลังคุยเลขกับอีแม่มึงปัดบินมาแต่สื่อเพิ่นว่าซั่นว่ามันก็ได้จับ
<laughs>
<laughs>
ง่ายๆว่ะ
บ่ติงเลยบ่
เอา มันว่านกอีหยังมาคุณแท้แต่เก่านกมันย่านคนมันว่า
ค่ะ ค่ะ
ข่อยก็ได้มากุดบ่ายได้น่ะจอยข่อยก็ได้บ่ายมาใส่มือมันก็อยู่ซื่อๆอยู่
ค่ะ
บ่แน่เนาะเพิ่นอาจจะมาให้โชค
อยู่ซื่อๆบ่ปากบ่ออ
บ่ข้องบ่ย
บัดั
งหมู่เขาบิน
บัดสิไปบินจับเรือนเจ้าของ
ว่ามันสิเจออันบักจ้อยแล้วไปมันเลยบินไปตูเฮียนน่ะแปลงว่าแม่นบักเกียงไว้บ่ไปซื่อๆ
เอาง่ายๆซะบินไปจับประตูเรือนเจ้าของหั่นล่ะ
บ่ได้ไปเจ้าเฮียนพ่อใหญ่อันเฮียนน่ะแปลงมาแล้ว
ค่ะ
อืม
มันก็หันหน้ามาพ่อบ่คือคน
ค่ะ
นกอีหยังจังมาจังซี่วะ
ประตูนั่นก็เพิ่นเฮ็ดเองเด้เรือนเพิ่นเนาะแม่เนาะ
มันได้เกี่ยมผมมาหา
โอ้ยข้อยว่า
จักก็พอได้เดี๋ยวนกมันบินมาเนาะ
นาเกียม นาเกียมแปลงร่างเป็นนกมาบอกเลข
จักบินมาแต่ไสล่ะบักจ้อย
อ๋อ
บินมาต้องอัน นั่นเด้เฮียนอีแม่เนี่ยกกอันบักเขียบข่อยแม่
ค่ะ
ตายมันได้บินมา
ค่ะแม่
<laughs> มันน่ะอ้อมอ้อยอ้อมอ้อยยะอ้อมอ้อยอ้อมอ้อยอยู่ของข่อยก็บ่จับคุยกันบัดมันก็อ้อมอ้อยอ้อมอ้อย
ค่ะ
ข่อยก็ได้เอาจับไปบักเขือมันก็ให้จับมันก็บ่ติดเนาะแล้วก็เอานกมันเลยย้านคนแท้ดอก
เอาบ้านเลขที่บ้านเลขที่พี่น้อง
ครับแม่นอยู่ หกอันนี้บ้านเลขที่เพิ่น64นะครับ
ข่อยหัวบ่จันว่า
ค่ะ
อันนั้น
เดี๋ยวช่วงได้ว่าเท่าเน่าคนมันสิบ่ออกบ้านบ่ใหญ่เกี่ยมมัน
บ้านเลขที่
ครับ
คือแล่นไปคุณนก
64
ครับ
กับ 46
โยมมันก็เป็นหกเนาะมันว่า
อืม
เอาคือมี
หกสี่ได้
หายไปกลับไว้
10 นำ
ยายเนาะ <laughs> บ่ได้
การทะเบียนรถแม่เพิ่นบอกว่า41กับ01เนาะ
เออ แต่ว่าบ่ได้ว่าอีหยังดอกเอานกอีหยังคือสำคัญมันสิบ่
อ๋อ
ครับ
ออกเลขกูคือไปจับอยู่รอป้ายเฮียนดักแหละมันก็บินไปซื่อมันล่ะ
ค่ะ
มันก็ง่อยเพราะว่าอ๋ออยู่หั่น ก็บ่ได้ว่านี่เกี่ยมหยังมันเป็นนกมันบินมาแต่ไสล่ะมัน
อืม
ครับ
บ่ย้านมันก็ได้ไปไล่ไปไล่หนีก็ไปจับอยู่หั่น
นกผีได้อนี่พี่น้องเอ้ย
นกหยังเด้อนกธรรมดานี่ล่ะ
<laughs> ธรรมดาเนาะแม่เนาะ
นกเขานกหยังมันมาหาอยู่
เราเพิ่นให้มาให้โชค
นกนาเกียมนาเกียมมาแล้วแปลงร่างเป็นนกมาจับ
หากิน โอ้ยฉันมาบ่ได้
บ้านเลขที่จักกะเข้าบ้านเลขที่เราเด้องวดนี้
มันก็จับอยู่หั่นดอก
เพราะปกติมาบอกหลายงวด แต่ว่าหากบอกหลายคนเนาะแม่เนาะ
เออมันบอกอยู่อีแดงก็ถือสองห้ามหัวแต่ได้เท่าละเจ้า
ค่ะ
นั่น
ล่าสุดเขียนเลขใส่ฝาโลงให้นะคะ
พอเฮงผมได้ยินข่าว จากแม่เน่าว่าถือเลขมา2-3งวดติดเลยว่า
อ๋อเมื่อคืนมันเพิ่นซื้อมันว่าสิซื้อ 92ซื้อแม่น
ครับ
อ่ะสรุปงวดนี้นะคะก็เอาตัวเลข
62ออก 92ซ้ำน้ำหมาเนาะค่ะ
บ่ครับ
ของนาเกียมไว้ก่อนเด้อพี่น้องเป็นแนวทางนะคะ
ถือตัว
ตัวเลขของนาเกียมนะคะ
มันถืออัน 5 6 7เที่ยเด้เด็กอันนั้นเพิ่นได้เกล้า
ครับ
บาทเที่ยละมือท่านเด้
เอารอ
เพิ่นเฮ็ดเอาเพิ่น
อืม
ติดตามตัวเลขของพ่อเฮงต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าสูตรนี้มันเข้า โอ้ยเพิ่นว่าโอ้ยามกูถือเลขคนคือบ่ซื้อเชื่อเรียมหัวขวนเนาะ
ผู้ใดยังบ่มีของดียังบ่มีโชคนะคะเดี๋ยวแอดจะเอาของดีของหลวงปู่ศิลาให้นะ
ครับ
ถือทุกมือเนาะ
คะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชทแอดมาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ